มาทานข้าวกันค่ะ หุงข้าวกันค่ะ ข้าวหอมมะลิ จะใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะคะ ใช้ยี่ห้อกินรีค่ะ ใส่น้ำพอท่วมหลังมือนะคะ ที่จะทำไข่เจียวสูตรของแม่พุตานนะคะ ง่ายๆค่ะ ซอยพริกก่อนนะคะ เราจะใช้หัวหอมนะคะ หัวหอมใหญ่ เพราะหอมเล็กไม่มี ก็ใช้ตัวนี้ก่อน ก็จะใช้ไข่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ตอก ใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยค่ะ ใส่ใบโหระพาเข้าไปนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ
รสดีนะคะ แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะคะ เหยาะพริกไทยนิด
เทน้ำมันลงไปนะคะ
พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ
จะทำการพลิกไข่นะ ต้องใช้สองอย่าง กระทะสองอันนะคะ ไข่เจียวหอมๆ
ไข่เจียวแม่พุตาน สูตรหอมๆนะคะ
ไข่เจียวหอมๆ สูตรแม่พุตาน หอมมากเลยค่ะ เราจะเอาไปกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวสูตรแม่พุตาน ทานข้าวกันค่ะ ไข่เจียวแม่พุตาน ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมาก